ส่วนเทคนิคค่ะก็ดัชนีนะคะเมื่อวานปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อยนะคะแต่ก็ยังมีสัญญาณชะลอตัวจากเครื่องมือที่ชัดเจนขึ้นนะคะเช่นการที่ตัวของ Modified Stochastic เนี่ยยังไม่สามารถกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะตรงกันข้ามเนี่ยปรับตัวลงนะคะแล้วก็เกิด Divergence ก็คือสวนทางกับการปรับตัวขึ้นของตลาดที่เมื่อวานถ้าดูในส่วนของ High เนี่ยยังสามารถทำ New High ได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่วันนี้เนี่ยนะคะดัชนีจะชะลอตัวนะคะหรือว่าปรับฐานในระยะสั้นๆโดยเรายังมองแนวรับระยะสั้นที่ EMA 5 วันเหมือนเดิมนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ระดับใกล้เคียงกับ 1,400 จุดนะคะรับถัดไปเนี่ยนะคะก็แถวๆเส้น 10 วันก็คือ 1388 แนวต้านนะคะยังคงเดิมก็คือ 1412 กับ 1419 ค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัวมินนะคะมินนี่ก็มีลุ้นว่าจะทำ New High ได้สำเร็จนะคะเพราะเมื่อวานก็เกือบจะได้อยู่แล้วนะคะปิดที่ราคา High ของวันแล้วก็ได้สัญญาณสนับสนุนจากเครื่องมือนะคะทั้งในระยะสั้นก็คือ RSI กับ Modify ส่วนตัว MACD เนี่ยนะคะเริ่มงอตัวขึ้นแล้วแล้วก็ทำท่าว่าน่าจะให้สัญญาณซื้อกลับมาได้เร็วๆนี้นะคะแนวรับของมินเนี่ยแถวๆ20 บาท 20 สตางค์นะคะต้าน 21 นะคะแล้วก็ 21.70 ส่วนแนว cut loss จะอยู่ที่ 20 บาท ถัดมาเป็นตัว AP นะคะราคาก็เริ่มเดินหน้าขึ้นนะคะหลังจากที่สร้างฐานบริเวณ8บาท50 บวกลบเล็กน้อยนะคะมาเป็นเวลาค่อนข้างนานแล้วนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นแนวเดียวกับตัวของแนวรับ EMA 75 วันด้วยนะคะคราวนี้เครื่องมือก็เริ่มทยอยกันส่งสัญญาณซื้อกลับมาแล้วนะคะ AP ก็น่าจะเดินหน้าขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมก็คือ9บาทกับ9บาท40ได้ตามลำดับนะคะรับอยู่ที่8บาท70แล้วก็คัดลอสที่8บาท60ตัวสุดท้ายเป็นเดมโก้นะคะเดมโก้นี่ขึ้นพร้อมกับ volume ที่เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้าหลายเท่าตัวทีเดียวนะคะแล้วก็มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะขณะที่ตัว MACD เนี่ยก็ ฟื้นตัวกลับมาได้แล้วเช่นเดียวกันนะคะก็คิดว่าน่าจะให้สัญญาณซื้อตามมาได้เร็วๆนี้นะคะเดมโก้เนี่ยแนวรับจะอยู่ที่7บาท45นะคะต้านแรก7บาท80ถัดไป7บาท95แล้วก็ cut loss ที่7บาท35สตางค์ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ